เงื่อนต่อไปเงื่อน Autoblock นะครับ Autoblock ก็คือการพันไบอย่างเดียวแล้ว นะครับสอดคล้องเหมือนสาแหรกทั้งสองด้านไว้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อสำคัญมันคือ ความฝืดมันขึ้นอยู่กับความยาวของ ไบอันนี้กับอีกด้านหนึ่งนะครับถ้ายาวเกินมันจะ ล็อกไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวัดให้พอดีโดยปกติเชือกนี้ ผมจะวัดด้วยข้อศอกแล้วก็พัน overhand มันจะพอดีนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเชือกแต่ละเส้นของใครยาวมากยาวน้อย อันนี้ประมาณนี้ถึงจะพอดีนะครับ พันเมื่อเป็นเชือกคู่เมื่อเป็นเชือกคู่เราพันสามรอบหนึ่ง สอง สาม อ่าได้แล้วเราแค่คล้องไบเข้าด้วยกันนะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ อันนี้นะครับ ห้ามยาวเกินถ้ายาวเกินมันจะล็อกไม่อยู่